เราอยู่ในหน้าที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด นะครับ แบบฝึกหัดที่ หกจุดหก ครับ โจทย์ปัญหาของการบวกและโจทย์ปัญหาของการลบนะครับ เป็นลักษณะของการบวกและก็การลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากัน ตัวส่วนคือข้างล่างเนาะ อ่า บวกและลบนะครับ ตัวส่วนที่มีค่าเท่ากันนะครับ เรามาดูคำสั่งในข้อที่หนึ่งเลยนะครับ เขาให้เราทำการเขียนประโยคสัญลักษณ์ครับ และแสดงวิธีทำ สิ่งที่ต้องทำตามคำสั่งนี้คือสองอย่างนะ ประโยคสัญลักษณ์และแสดงวิธีทำนะครับ ฉะนั้นต้องอ่านโจทย์ก่อนนะครับ เพราะเป็นเรื่องของการฝึกเรื่องของโจทย์ปัญหานะครับ โจทย์ปัญหาในข้อที่หนึ่งพูดถึงระยะทางจากบ้านถึงโรงเรียนของใบบัวนะครับ มีระยะทางเศษสิบส่วนสิบกิโลเมตร และระยะทางของอีกคนหนึ่งก็คือแก้วตานะครับ จากบ้านแก้วตาถึงโรงเรียนเนี่ยใช้ระยะทางอยู่ที่เศษหกส่วนสิบกิโลเมตรนะครับ คำถามถามว่าระยะทางจากบ้านแก้วตาถึงโรงเรียนน้อยกว่าบ้านใบบัวถึงโรงเรียนเท่าไหร่ บ้านแก้วตาอยู่ที่ตรงนี้นะ เศษหกส่วนสิบนะครับ บ้านใบบัวอยู่ที่เศษสิบส่วนสิบนะครับ ถามว่าบ้านแก้วตาเนี่ยน้อยกว่านะครับ น้อยกว่าบ้านใบบัวนะครับ จากบ้านไปโรงเรียนเนี่ยระยะทางเท่าไหร่ ฉะนั้นเป็นเรื่องของการหาผลต่างนะครับ ก็ต้องเอาตัวเยอะตั้งก็คือระยะทางของใบบัวนะครับ ไปบ้านใบบัวนะ ไปโรงเรียนมันไกลกว่านะครับ เอามาตั้งแล้วก็ระยะทางจากบ้านแก้วตาไปโรงเรียนเอามาเป็นตัวลบนะครับ มีการบอกเอาไว้นะครับ เขียนเป็นตัวอย่างเอาไว้นะ เผื่อข้ออื่นไม่มีบอกเราจะได้รู้ว่าทำยังไงนะครับ ที่ด้านหลังนะครับ ของสิ่งที่ให้มาก็คือให้หาระยะทางจากบ้านแก้วตาถึงใบบัวว่ามีค่าน้อยกว่ากันเท่าไหร่ ฉะนั้นโจทย์ถามก็คือระยะทางจากบ้านแก้วตานะครับ ถึงโรงเรียนน้อยกว่าบ้านใบบัวถึงโรงเรียนเท่าไหร่ ก็คือตรงส่วนนี้นั่นเองครับ จากนั้นก็ดูข้อมูลที่โจทย์บอกนะครับ โจทย์บอกระยะทางจากบ้านของใบบัวถึงโรงเรียน แล้วก็โจทย์บอกระยะทางจากบ้านแก้วตาถึงโรงเรียนนะครับ ฉะนั้นก็เอามาใส่ที่โจทย์บอกนี่เองครับ ระยะทางสองอย่างนี้นะครับ บ้านใบบัวถึงโรงเรียนกับบ้านแก้วตาถึงโรงเรียนนะครับ ฉะนั้นข้อนี้เป็นเรื่องของการลบประโยคสัญลักษณ์ที่เราจะนำมาเขียนที่ตรงนี้นะครับ บรรทัดนี้ก็ต้องเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ของการลบก็คืออะไรครับ ระยะทางที่ไกลกว่าตั้งนะครับ ลบด้วยระยะทางที่ใกล้กว่าหรือน้อยกว่านะครับ เพื่อหาผลต่างเป็นระยะทางของบ้านแก้วตาที่น้อยกว่าบ้านของใบบัวนะครับ ฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์ก็คือเศษสิบส่วนสิบ ตั้งนะครับ แล้วลบด้วยเศษหกส่วนสิบนะครับ เศษหกส่วนสิบก็คือระยะทางของบ้านใบบัวกับโรงเรียนเนาะ เราก็จะเขียนอันนี้ยังไม่ครบ อ่า ต้องมีอะไรอีกครับ เวลาเขียนประโยคสัญลักษณ์ต้องมีสี่เหลี่ยมด้วยนะครับ เท่ากับสี่เหลี่ยมนะครับ คือเท่ากับอะไรนะครับ จากนั้นนะครับ ในส่วนของวิธีทำนะครับ วิธีทำเราก็จะเอาข้อมูลที่โจทย์ให้มานะครับ เข้ามาทำการใส่ก่อนนะครับ อันโจทย์ให้มาเป็นข้อมูลอันแรกก็คือข้อมูลของอะไรครับ บ้านใบบัวไปโรงเรียนครับ อยู่ที่เศษสิบส่วนสิบกิโลเมตรครับ นั้นข้อมูลส่วนที่หนึ่งครับ จากนั้นก็เป็นข้อมูลส่วนที่สองนะครับ ก็คือระยะทางจากบ้านแก้วตาถึงโรงเรียนครับ เศษหกส่วนสิบกิโลเมตรครับ บรรทัดนี้ขอเขียนเยื้องนิดนึงนะครับ เวลาเขียนในหน้าจอมันตัวใหญ่เนาะ มันก็จะเขียนยากนิดนึง ขอเยื้องนิดนึงนะครับ จากนั้นเราจึงเอาข้อมูลนะครับ มาทำการตั้งและลบกันครับ ก็จะได้เศษสิบส่วนสิบ ลบด้วยเศษหกส่วนสิบนั่นเองครับ ได้เท่าไหร่ครับ สิบลบหกเหลือสี่ ตัวส่วนเหมือนเดิมนะครับ ดังนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือเศษสี่ส่วนสิบครับ โอเคนะ ฉะนั้นคำตอบข้อนี้นะครับ ได้เศษสี่ส่วนสิบนั่นเองครับ เรามาดูข้อที่สองครับ ข้อที่สองบอกว่าต้นกล้ามี ต้นกล้ามีแถบผ้าสีส้มยาวเศษสี่ส่วนแปดเมตรครับ อีกคนหนึ่งก็คือขุนนะครับ มีแถบผ้าสีน้ำเงิน ยาวเศษเจ็ดส่วนแปดเมตร ก็คือสองคนนะครับ มีผ้านะครับ เอาง่ายๆแล้วกัน ยาวเท่านี้นะครับ กับอีกคนอีกเท่านี้นะครับ ใครมีแถบผ้ายาวกว่าและยาวกว่าอยู่เท่าไหร่ เป็นสองคำถามนะครับ ใครยาวกว่าครับ และยาวกว่าเท่าไหร่ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ครับ อ่า ตรงนี้ไม่ ไม่อธิบายได้ไหม คำถามก็คืออยู่ที่โจทย์ครับ อ่า อยู่ที่โจทย์ตรงนี้ เราเอามาใส่ที่โจทย์ถามนะครับ แล้วโจทย์บอกก็คือ โจทย์บอกเรื่องของความยาวของแถบผ้านะครับ ของต้นกล้านะครับ ของขุนครับ เราก็เอามาใส่ที่ส่วนของโจทย์บอกนะครับ ในส่วนของประโยคสัญลักษณ์ มันเป็นการหาว่าความยาวต่างกันอยู่เท่าไหร่ เป็นการหาผลต่างเหมือนกับข้อที่หนึ่งนะครับ ฉะนั้นโจทย์ข้อนี้คือโจทย์ของการลบครับ ลบเราจะเอาตัวที่เยอะกว่าตั้งนะครับ ฉะนั้นส่วนเท่ากันตัวที่เยอะกว่าก็คือตัวเลขตัวเศษที่มากกว่า ฉะนั้นขุนนะครับ จะมีแถบผ้าที่ยาวกว่า ฉะนั้นเราจะเอามาเป็นตัวตั้ง ประโยคสัญลักษณ์ของเราก็จะได้เศษเจ็ดส่วนแปด ลบด้วยเศษสี่ส่วนแปดครับ ขาดอะไรเอ่ย ประโยคสัญลักษณ์ใส่ให้ครบนะครับ เท่ากับสี่เหลี่ยม วิธีทำนะครับ เราจะเอาในส่วนของข้อมูลที่โจทย์บอกเอามาใส่ก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ โจทย์บอกว่าต้นกล้ามีแถบผ้าสีส้มยาวเศษสี่ส่วนแปดเมตร ฉะนั้นเราเอามาใส่ในบรรทัดแรกนะครับ ต้นกล้ามีแถบผ้าสีส้มยาวเศษสี่ส่วนแปดเมตร ข้อมูลตามโจทย์นะครับ ฉะนั้นเหลืออีกส่วนหนึ่งก็คืออะไรครับ ขุนนะครับ มีแถบผ้าสีน้ำเงินยาวเศษเจ็ดส่วนแปดเมตรนั่นเองครับ ขอเขียนเยื้องเอาไว้เหมือนเดิมนะครับ อ่า มันจะได้ไม่ซ้อนกันนะครับ จากนั้นเราจะทำการหาว่ายาวกว่ากันเท่าไหร่ ถ้าให้มองดูตัวเลขเนี่ยนะครับ เศษเจ็ดส่วนแปด และเศษสี่ส่วนแปด เรารู้อยู่แล้วครับ ตัวที่มากกว่าก็คือตัวเลขตัวเศษที่มากกว่านะครับ ฉะนั้นจะบอกได้อยู่แล้วครับว่าใครยาวกว่าครับ ใครยาวกว่าเราบอกได้นะครับ นั่นก็คือใครครับ ขุนนั่นเองครับ ฉะนั้นเราจะใส่เข้าไปในบรรทัดที่สามในวิธีทำนะครับว่าขุนนี่แหละคือคนที่ยาวกว่าและยาวกว่าเท่าไหร่ ก็คือเอาเศษเจ็ดส่วนแปดลบด้วยเศษสี่ส่วนแปดนั่นเองครับคำตอบคือเท่าไหร่ครับ เจ็ดลบสี่นะครับ เอาตัวเศษมาลบกันเลยนะ ตัวเศษตั้งก็คือเจ็ด ตัวเศษตัวลบก็คือสี่นะครับ เจ็ดลบสี่เหลือสาม ในขณะที่ตัวส่วนไม่ต้องลบอะไรทั้งสิ้นใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ฉะนั้นคำตอบจะบอกว่าขุนนะครับ เพราะว่าขุนเราเห็นแล้วนะ ขุน ตัวเลขตรงนี้เยอะกว่านะครับ ขุนครับ มีแถบผ้ายาวกว่าและยาวกว่าอยู่เท่ากับเศษสามส่วนแปดเมตรครับ เสร็จแล้วครับสำหรับหน้าที่หนึ่งร้อยห้าสิบแปดครับ